ตำนานพระนางกาไวเมืองเพนียดจันทบุรี เป็นเรื่องเล่าพื้นบ้านที่สำคัญของจังหวัดจันทบุรี เกี่ยวข้องกับเมืองโบราณที่รู้จักกันในนามเมืองเพนียดหรือเมืองกาไว ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลคลองนารายณ์อำเภอเมืองจันทบุรี ในอดีตกาล มีเมืองโบราณตั้งอยู่เชิงเขาสบาบ ปกครองโดยพระเจ้าพรหมทัตพระองค์มีพระมเหสีเอก และพระโอรสสองพระองค์คือเจ้าบริพงษ์และเจ้าวงสุริยามาศเมื่อพระมเหสีเอกสิ้นพระชน พระเจ้าพรหมทัตได้อภิเษกสมรสกับพระนางกาไว ผู้มีพระสิริโฉมงดงามและมีพระโอรสด้วยกันหนึ่งพระองค์ ชื่อว่าพระวยทัต พระนางกาไวมีความต้องการให้พระวยทัตขึ้นครองราชย์แทนเจ้าบริพงษ์และเจ้าวงสุริยามาศจึงขอให้พระเจ้าพรหมทัตส่งพระโอรสทั้งสองไปสร้างเมืองใหม่ในที่กันดาร ทั้งสองจึงไปสร้างเมือง30ซึ่งปัจจุบันอยู่ในเขตอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี เมื่อพระเจ้าพรหมทัตสวรรคต พระนางกาไวได้แต่งตั้งพระวยทัตเป็นเจ้าเมือง แต่เนื่องจากพระวยทัตยังทรงพระเยาว์ พระนางจึงเป็นผู้สำเร็จราชการแทน ชาวบ้านจึงเรียกเมืองนั้นว่า เมืองกาไว ฝ่ายเจ้าบริพงษ์และเจ้าวงสุริยามาศทราบข่าวการสิ้นพระชนของพระราชบิดา จึงยกทัพกลับมาเพื่อชิงเมืองคืน แต่กองทัพของพระนางกาไวแข็งแกร่งทำให้ทั้งสองต้องถอยทัพและขอกำลังสนับสนุนจากกษัตริย์ขอม โดยสัญญาว่าจะแบ่งเมืองให้ครึ่งหนึ่งหากตีเมืองได้สำเร็จ กษัตริย์ขอมส่งกองทัพมาช่วย และยกมาตั้งพลับพลาอยู่นอกเมือง บริเวณที่พักพลนี้ปัจจุบันเรียกว่าตำบลพลับพลา เมื่อการเจรจาไม่สำเร็จกองทัพของเจ้าบริพงษ์และกองทัพขอม จึงเข้าตีเมืองกาไว ประกอบกับมีไส้ศึกภายใน พระนางกาไวเห็นว่าสู้ไม่ได้ จึงขนทรัพย์สมบัติขึ้นหลังช้างและหนีออกทางประตูเมืองด้านทิศใต้ เมื่อกองทัพของเจ้าบริพงษ์เข้าเมืองได้ก็สั่งให้ทหารติดตามพระนางกาไว พระนางเห็นว่าจวนตัวจึงโปรยทองคำและเพชรพลอย เพื่อล่อทหารข้าศึกให้พะวงเก็บทองแล้วรีบหนีลงเรือไป สถานที่ที่พระนางกาไวโปรยทองคำไว้ ปัจจุบันเรียกว่าบ้านทองทั่ว บริเวณวัดทองทั่ว หลังจากนั้น ไม่มีบันทึกที่ชัดเจนเกี่ยวกับชะตากรรมสุดท้ายของพระนางกาไว บางตำนานกล่าวว่าพระนางหนีรอดไปได้ แต่ไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดเกี่ยวกับชีวิตบั้นปลายของพระนาง ปัจจุบันเมืองเพนียดหรือเมืองกาไวมีซากโบราณสถาน ที่ยังคงเหลืออยู่เช่นคูเมืองและเชิงเทิน ซึ่งเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของจังหวัดจันทบุรี